มาจ้ะเพื่อนๆ มาลุ้นกล่องสุ่มของพิมรี่พายนะคะเพื่อนๆ คือพี่แอ๋วสั่งมา2กล่องนะคะ แต่เขาส่งมาเพียง1กล่องนะคะ ยังไม่มาถึง1กล่องนะคะ ตอนนี้พี่แอ๋วจะลุ้นนะคะ กล่องสุ่มนะคะ ลุ้นรถลุ้นคอนโดนะคะ ลุ้นทองนะคะ ลุ้นจักรยานยนต์หรือว่า iPhone นะคะ จะได้หรือเปล่านั้นไปดูกันนะคะ ไปเลยค่ะ มาค่ะ 1 2 3 จัดการเลย เรามาเริ่มด้วยกันนะคะ กล่องนี้ก็555 บาทนะคะเพื่อนๆ ให้ลุ้นรถลุ้นคอนโดนะคะ ดูนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ จะคุ้มหรือไม่คุ้มนะคะ สาธุเพียง ได้ไหมได้ไหม ว้าวก๋วยจั๊บยวนนะคะเพื่อนๆ 1ผักกรอบนะคะ ผักกรอบ100 กรัม มีวิตามินด้วย อะไรอะเนี่ย วิตามินซี ลุ้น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  มีน้ำจิ้มนะคะ มีซอสมะเขือเทศ พริกกรอบนะคะ
แถมแอร์ด้วย
ตอนสุดท้ายแต่ตะดาวได้แค่นี้ละค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะได้ผักกรอบแล้วก็อันนี้555 บาทนะคะเพื่อนๆลุ้นรับ iPhone รถยนต์คอนโดนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแอ๋ว YouTube ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย